ขอต้อนรับสู่ช่องรัชดา เอส ยู นะคะ หาผักกันดีกว่านะคะ ร้อนจังเลยแดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ มะม่วง ต้นมะม่วง เก็บมะม่วงที่มันหล่นหล่น โอเค ลูกนี้ใช้ได้อยู่ ลูกนี้ก็ใหญ่ดีจังเลย โอ้ช่อนี้ ช่อนี้เยอะจัง หลายลูก ช่อนี้แข็งแรงไม่ร่วง มันดีๆอะนะคะ ก็ไปแต่น้ำน้ำพริกมะม่วงอะใช้ไม่เยอะ เดินออกมานะคะ ดอกไม้ป่า น้ำควร ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เราได้แล้ว ไปดีกว่า นี่คือต้นกาสะลอง หรือต้นปีบนะคะ ต้นมะม่วง ในบ้านเราแล้วนะคะ โอ้มะเหมี่ยว อย่างนี้เลยนะคะ เลมอนนะคะ มะนาว อาหารนะคะ ผัดผักกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเก็บเลยนะคะ มันเป็นผักค่ะ พอเราได้มะม่วงมาแล้วนะคะ เราก็ปอกค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงที่หล่นลงมานะ เพื่อท่านผู้ชมเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า เหงื่อทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วเราก็หั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นฝอยๆนะคะ แม่สีเรือนนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปล้างอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวลองชิมสักชิ้นหนึ่งสิคะ ว้าว โอ้โห เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมาก ชีวิตชนบทนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้มะม่วงเรียบร้อยของน้ำพริกมะม่วงในวันนี้นะคะ กุ้งแห้งค่ะ เราเอามาแช่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ล้าง แล้วก็น้ำร้อน แล้วก็ล้าง แล้วก็แช่ไว้ค่ะ เนี้ยค่ะ เราก็มีกะปิอย่างดีค่ะคั่วนะคะ จนเกิดเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปิ้งนะคะ เหมือนคนสมัยก่อน กระทะใบเล็กๆกันนะคะ คั่วไปคั่วมาให้มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มีน้ำตาลค่ะ มีน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ สองอย่างนะคะ กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูสดนะ กระเทียมลงไปก่อนนะคะ ประมาณ ห้ากลีบ ห้ากลีบนะคะ แล้วก็ตำแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่กุ้งแห้งเลยค่ะ กุ้งแห้งก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ ตอนนี้แห้งนะคะ เรากะ ทำให้กุ้งแห้งละเอียดนะคะ พอกุ้งแห้งเราละเอียดดีแล้วนะคะ เราใส่พริกขี้หนูลงไปเลยค่ะ ใส่พริกขี้หนูตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดใส่เยอะๆนะคะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยค่ะ พอพริกแหลกแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เราก็ใส่กะปิค่ะ ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ เราตามไปผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งช้อน ช้อนที่สองค่ะ กะปิที่เราคั่วนะคะ มันก็จะเป็นป่นๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้มากนะคะ เราก็ใส่ไปสามช้อนโต๊ะนะคะ แต่เป็นกะปิที่คั่วแล้วนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ช่วยคลุกๆเขาจะหน่อย กะปิทั้งหมดอะกะปิเวลาเราตักตอนที่ยังไม่ได้คั่วค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราเอามะม่วงของเรานะคะ ลงไปโขลกค่ะ ถ้าใครไม่มีครกแบบนี้นะคะ ใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ เติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เล็กน้อยให้ปั่นได้นะคะ ค่อยๆใส่มะม่วงลงไปนะคะ มะม่วงสับนะคะ มะม่วงสับแล้วค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ใส่แล้วก็ตามตามตามแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปอีกนะคะ ใส่ไปจนหมดถ้วยเลยนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทั้งสองชนิดลงไปนะ ประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหวานไปแล้วกลายเป็นขนมนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ เลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ว่าวัตถุดิบที่เรามาปรุงน้อยมากเลยค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกมะม่วงของเรานะคะ ทานกับผักแล้วก็ไข่เค็มค่ะ พริกมะม่วงของใครนะคะ ที่เอาไปทำแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะ ถ้ายังเปรี้ยวไม่ถูกใจนะคะ ก็บีบมะนาวลงไปได้นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ชิมให้ดูนะคะ อืม มีรสเผ็ดนำนะคะ หวานนิดๆ ไม่ ไม่หวานมากค่ะ พอดีมะม่วงอันนี้เปรี้ยวนะคะ มันก็เลยพอดีค่ะ เปรี้ยวกำลังดีอะค่ะ เผ็ดเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยนะคะ กะปิอันนี้ค่ะ แต่ถ้าของใครแล้วเอาไปตำมันนะคะ ตำแล้วยังไม่เค็มนะคะ เราก็เติมน้ำปลาลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าเราทานกับไข่เค็มนะคะ เราไม่ต้องเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมไข่เค็มนะคะ จะพอดีมากค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ เมนูสำหรับวันนี้นะคะ น้ำพริกมะม่วงที่ร่วงหล่นค่ะ
นี้
ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ให้ย่าด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.